และบางคนเขามองอย่างนี้ครับอาจารย์สุรชัยว่าไอ้ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่ ตีฟองกันอึกกระทึกคึกโครมเนี่ย ไปดูให้ดีเถอะ มันเป็นนักท่องเที่ยวประเภทศูนย์เหรียญหรือเปล่า
อ่า
โดยที่เข้ามาแล้วเนี่ย
ไม่ได้จ่ายเลย
เราไม่ได้ประโยชน์เพราะมันเคลียร์กันตั้งแต่ต้นทางแล้ว
ครับ หรือไปจ่ายกับกิจการที่ได้ขายไหมครับเดี๋ยวนี้ก็เข้ามาซื้อกิจการเป็นจังหวัดเลยเนี่ย
เออ ใช่ใช่ใช่
เป็นโซนเลย
เออฮะเออ
มันก็อาจจะเศรษฐกิจมาอาจจะไปหมุนนะแต่ว่าหมุนในกระเป๋าในกลุ่มของเขาหรือเปล่า
ครับ อืม ใช่ครับเออ
อันนี้ก็อาจจะไม่ทำให้ลูกหนี้ส่วนใหญ่เขามีรายได้กลับมา
อืม ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยก็ ต้องบอกต้องให้กำลังใจแบงก์ชาตินะแต่ว่า
อืม
อาจจะต้อง อย่าปล่อยเป็นเคส by เคสผมว่ามันจะไม่ทัน
ครับ แล้วเราเชื่อว่าแบงก์ชาติเนี่ยมีข้อมูลทางลึกอยู่ในมือพร้อม
ครับ
เพียงแต่ว่า แสดงปฏิกิริยาออกมาแบบอ่อนๆก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นเมื่อการแก้ปัญหาเนี่ยมันยังไม่สำลิดผลอย่างที่คาดหวังไว้ก็จะให้ยาแรงขึ้นแรงขึ้นเราก็เดาทางแบบนั้นนะครับอาจารย์สุรชัย
จริงๆก็พอมีไอเดียนะแต่ว่า
อ่าฮะ
จะพูดออกอากาศก็เกรงว่าจะไม่มีค่าตัวนะก็เผื่อแบงก์ชาติจะ
อ่าฮะ
inbox มาถามแล้วก็จะนะไปเชิญไปเป็นที่ปรึกษาหน่อยก็ดีนะ
ครับอืม ครับ
<laughs> ดีไหมดีไหมแซวเล่นนะแซวเล่น
<laughs> อ่าฮะเออ
คืออยากให้แยกว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันเป็นหนี้
ครับ
ที่ซ่อนอยู่เรื่องของหนี้ธุรกิจอยู่ในนั้น
อืม
แล้วก็หนี้ครัวเรือนเนี่ยมันต้องแยกกองคุย
ครับ
เพราะอย่างหนี้ครัวเรือนกรณีหนี้บ้านเนี่ยมันไม่ควรเอามาปนเป็นหนี้ครัวเรือน ในความเห็นผมนะครับเพราะว่ามันเป็นการซื้อ
อืม นะฮะ
ทรัพย์สินระยะยาว
ครับ
แล้วก็ความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น
อืม
เรื่องใหญ่ของลูกหนี้
อืม
เขาก็จะไม่ทิ้งตรงนี้แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการดูแลปรับปรุงหรือการขยายเวลา
อืม
มันก็จะไปเกี่ยวพันกับลูกหนี้กลุ่มที่อาจจะเริ่มผ่อนใหม่ๆเริ่มมาแล้วกลางๆหรือเริ่มมาแล้วครึ่งทาง
อืมอืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นกระบวนการในการปรับโครงสร้างยืด ลดภาระลงเนี่ยมันทำไม่ยาก
อืมอืม
นะครับหนี้เช่าซื้อเป็นหนี้เอกชนล้วนๆนะครับแบงก์มีก็เป็นบริษัทในเครือหรือว่าเป็น
ครับ
แบงก์พาณิชย์ทำหนี้เช่าซื้อจริงๆแล้วก็เป็นหนี้รถมอเตอร์ไซค์
อ่าฮะ ครับ อืม
รถเก๋งเนี่ยปิกอัพ
ครับ
ก็ต้องถือเป็นหนี้ที่มีทรัพย์นะ
อืมมีหลักประกันอ่าฮะ
ครับเป็นการไปซื้อทรัพย์เพื่อมาใช้ประโยชน์
ครับ อืม อืม อืม
นะครับอันนี้ผมคิดว่าถ้าจะแก้จริงๆเนี่ย ไอ้ระเบียบข้อกฎหมายด้านเช่าซื้อเนี่ยมันถูกกำหนดไว้แล้ว
อืม
อาจจะต้องไป ช่วย คือหนี้เช่าซื้อเป็นหนี้ที่ผมเห็นใจแบงก์ชาติที่สุด เพราะว่า
เออ
เจ้าหนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยู่ใน under แบงก์ชาติเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่อยู่กับกระทรวงพาณิชย์
แต่ลูกหนี้เวลาเดือดร้อนไปร้องแบงก์ชาติแบงก์ชาติก็ไม่รู้จะเอื้อมมือไปช่วยบริษัท
ครับ อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ใน การกำกับของแบงก์ชาติ
อืม ครับ อืม
นะครับ ยกเว้นว่าแบงก์ชาติจะเอื้อมไปเอามาอยู่ในใต้การกำกับก่อนซึ่ง
ใช่ เออฮะ
ก็คิดว่าเขาไม่ทำ
ครับอืม
ก็ต้องแยกไประหว่างไอ้ตรงนี้ ครับ
อืม
ส่วนหนี้ที่ โดยส่วนใหญ่เป็นหนี้บริโภค
อืม
เป็นหนี้บัตรเครดิต
บัตรเครดิตบัตรกดเงินสด
จริงๆบัตรเครดิตมันแยกออกไปเป็น ทำกิจการได้ด้วยนะพี่บ๊วย
อ่าฮะ
คนที่ใช้บัตรเครดิตที่เป็นรายได้มาจากรายได้ประจำเงินเดือนประจำมันต้องถูกชี้แจงแจกแจงไปแล้วตั้งแต่การขอบัตร
อืม ครับ
แต่บัตรเครดิตบางคนเอาไปใช้ในกิจการไม่ใช่บางคนจำนวนมากเลย
อืมอืม
ผมคิดว่าจำนวนมากเป็นล้านใบ
ครับ
อย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะแยกออกไปไม่ใช่หนี้ครัวเรือน
อืมอืม
เป็นหนี้ทำมาหากินทำธุรกิจ
อ่า
มีดอกมีผลมีกำไรมีรายได้เข้ามา
เออ ครับ
ไอ้เนี่ยถ้าเขาบริหารดีๆมันเป็นเงินทุนหมุนเวียนที่ดีได้
อืม อ๋อก็ ลดภาระให้เขาซะก็คือว่าเอากลุ่มเนี้ยที่เป็นรูดบัตรเครดิตมาหมุนเวียนมาทำธุรกิจเนี่ยก็ให้เขาไปเป็น
ครับ
term loan ให้เพื่อลดภาระดอกเบี้ยเขาลงไปซะ เป็นการเสริมแรงให้เขาใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
บางคนหมุน OD นะเท่าที่ผมเคยเจอ 2-3 เคสเนี่ย
ครับ อืม
เขาหมุน
อืม
OD โดยไม่เสียดอกเบี้ยเลยแม้แต่บาทเดียวนะพี่ด้วย
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
ดีกวาไปขอวงเงิน
เออ่
OD เสียดอกเบี้ยทุกวัน
เออฮะ ครับ
ตามยอดเบิก
เออ
แต่นี่เบิกเต็ม รูดเต็มรูดเป็นหมื่น
ครับ อืม อืม
แต่ถึงเวลาจ่ายได้ตามเวลาไม่ต้องเสียดอก
จ่ายเต็ม เออจ่ายเต็มตามเวลาเพราะมันจะมี
<laughs> ครับ
grace period อยู่
ครับ
45วันอ่าฮะ
บางค่ายก็50วันบางค่าย45วัน
เออเออเออ
รู้ว่าตัดยอดวันไหนรูดวันพรุ่งนี้
ครับเออ
ได้เต็มๆเลย
ครับอืม
ไอ้อย่างนี้ก็ผมคิดว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มมีวินัยทางการเงิน
อืม
แล้วก็ไม่ใช่หนี้ครัวเรือนอ่ะ
ครับ
ดูยังไงก็ไม่ใช่
เออ
แต่ถ้าเป็นสินเชื่อบุคคลอันนี้มันก็มีทั้งประเภทบุคคลเอาไปใช้จ่ายอเนกประสงค์ แล้วก็
ครับ
บุคคลที่เอาไปทำร้านค้าธุรกิจอาชีพอิสระ
อืม
วันนี้อยากให้แนะนำให้ท่านแยกกองเหล่านี้ออกมาให้ได้ก่อน
อืมอืม
แล้วก็ไปหาทาง เปลี่ยน ส่วนที่เป็น อาชีพธุรกิจอิสระพวกนี้
ครับ
จริงๆคือ SME นะพวกนี้
เออ ก็คือเรากำลังคาดหวังว่าแบงก์ชาติทำการบ้านเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเถอะนะครับ
น่าจะมีตัวเลขอยู่ในมือครับ
แยก category เรื่องพวกนี้ให้มันชัดๆแล้วก็จะได้ให้ยาที่มันสอดคล้องกับอาการเจ็บป่วยของลูกหนี้แต่ละกลุ่มอ่าฮะ
ครับ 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 ส่วนลูกหนี้บัตรเครดิตที่ผ่อน
ครับ
5% ในมือบัตรแบงก์ชาติก็น่าจะมีตัวเลขก็ผ่อนขั้นต่ำคือการผ่อนขั้นต่ำ
อืมผ่อนขั้นต่ำ อืม
5% แล้วเขาคงรักษาสภาพบัตรไม่เสียเนี่ย อันนี้ผมคิดว่าเป็นอยู่ในเกณฑ์ของการปรับโครงสร้างหนี้
นะฮะ ครับ
ก็ไม่ต่างกับการปรับโครงสร้างหนี้
อืม
เพียงแต่ว่าการปรับโครงสร้างหนี้กับ 5% ในสภาพหนี้บัตรของเดิมนั้นเนี่ยมันต่างกันตรง
อืม ครับ
status ซึ่งก็จะมองว่าถ้าปรับโครงสร้างหนี้คือการ
เออ
เอาหนี้บัตรเครดิตที่ครบกำหนดแล้วมาตั้งแล้วก็ผ่อน
ครับ
อันนี้ปรับโครงสร้างหนี้ชัดๆแต่ถ้าตัวบัตรมันเองผ่อนไปเรื่อยๆ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
5% ดอกเบี้ย 18% เนี่ยมันก็คือการผ่อนชำระตาม
ครับ อืมอืม อ่าครับ
เงื่อนไขได้
อ่าไม่ถือว่าเป็นหนี้มีปัญหาอ่าฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งบัตรเครดิตส่วนใหญ่ก็ชอบด้วย
เออ
คือบุให้รูดไปเนี่ยก็จะถามเนี่ยผ่อนไหมคะผ่อนไหมคะ
<laughs> ครับโอ้โหแล้วเราไม่ผ่อนเขายังจูงใจเลยบอกเออท่านสามารถที่จะผ่อนชำระได้6งวดนะโดยที่คิดดอกเบี้ย0.67บ้าง0.7บ้างอะไรต่อมีอะไรเนี่ยส่งเข้ามาเป็นข้อความสั้นเออ
อ่า อ่าอ่าอ่าถูกมากเลย วันก่อนเนี่ยบัตรผมก็ไม่ได้ไปอัพตัวเลขอะไรอ่ะเขามีวงเงินให้300,000
ครับ อ่าฮะ
300,000นี่ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะ
ครับ
รูดเดือนหนึ่งก็ประมาณ5,000
ครับ
เติมน้ำมันอย่างเดียว
อ่าฮะ
เขาบอกว่าอีก295,000สามารถกดเป็นเงินสดได้เลยนะคะสนใจไหม
<laughs>
แหมจะมาให้เราเป็นหนี้ซะให้ได้เลยนะเนี่ย
ครับ
นะต้องใจแข็งๆ
อย่างนี้แบงก์ชาติก็ควรที่จะคุมเข้มเหมือนกันนะ
<laughs> เข้าใจว่า ค่ายเจ้าหนี้ค่ายบัตรเครดิตเขาอยากจะ
<laughs> อืม
หาธุรกิจอ่ะ
ครับ
เขาต้องวิ่งหาธุรกิจให้เซลล์เจาะให้อะไร
อืม เออ เออ
โอเคคราวนี้กลับมาตัวหนี้ธุรกิจ
ใช่
ซึ่งก็ต้องแบ่งกันนะฮะว่า
อืม
ผมเชื่อว่าข้อมูลเขามีครบจริงๆก็คือว่าเขามีการจัดชั้นหนี้แยกตามประเภทแยกตามอายุแยกตามแบงก์รัฐแบงก์เอกชนมีข้อมูลหมดแล้ว ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจรอบนี้ครับ ว่าถ้าเกิดจะออกมาในแนวที่บอกว่า ว่ากันตามแต่ละค่ายไปว่ากันตามเคสไปเคสไปเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ถึงวันหนึ่งมันอาจจะแก้อะไรไม่ค่อยทัน
อ่า
นะครับแก้ไม่ค่อยทันเพราะว่าก็น่าเป็นห่วงตรงที่ว่า ในกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์จากการ ค้าขายที่ขึ้นไม่ทันเนี่ยช้าเนี่ย นะครับหนี้ที่ผ่านมาทั้งหมด มันผ่านกระบวนการปรับโครงสร้างหนี้มาคนละหลายรอบแล้ว
อ่าใช่ใช่
อย่างน้อยๆก็มีคนละ2รอบแล้ว
ครับ
ถ้าจะปรับต่อแล้วเจ้าหนี้เกิดไม่ยอม หรือว่าเขาบอกว่ามันปรับมากกว่านี้ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ว ถึงเวลาต้องมาจ่ายเต็ม อันนี้ผมคิดว่าจะกลายเป็นหนี้เสียกองใหญ่เลย
อืม นี่แหละนี่แหละ เข้าใจว่าอันนี้แหละที่แบงก์ชาติน่าจะกังวล
น่าจะกังวลเรื่องนี้
อ่าฮะ ครับ อืม
ถ้าเกิดจะกังวลเรื่องนี้ผมก็ วันนี้เกริ่นๆก่อนนะเกริ่นๆก่อน
อืม
ถ้าเกิดแยกกันเป็นแบบนี้แล้วกลุ่มที่ยังพอผ่อนได้ผ่อนไหวเนี่ย ก็ปลดล็อกอย่าเอาแค่2ครั้งสิครับ
อ๋อครับ เออ
เพราะว่าเจ้าหนี้เองก็เขาก็กลัวเรื่องกฎเกณฑ์นี้เหมือนกัน โด
อ่าฮะ
ยการตรวจสอบแล้วเนี่ยโดยค่า เขาเรียกว่าไม่ควรเกินดีกว่า
ครับ
ไม่ควรมากกว่า2ครั้ง
อืม
ที่เป็นเกณฑ์ที่แบงก์ชาติจะให้แนวปฏิบัติกับ สถาบันการเงิน
ครับ
ถ้าเกิดมากกว่า2ครั้งสมัยก่อนมันมีนะปรับโครงสร้างหนี้ 7-8 ครั้งก็มี
โอ้
บางรายเป็น10ครั้งก็มีครับ
อ่าฮะ ครับแล้วรอดไหมฮะ
เขาก็เลยถูกมองว่าเหมือนเลี้ยงไข้
ครับ เออ
เหมือนเลี้ยงไข้แล้วก็ เรียกเป็นหนี้คุณภาพต่ำ
ฮะ
คุณภาพมีความเสี่ยงอะ
อืม
แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วก็ต้องยอมรับว่า SME นี่มันมีชีวิตขึ้นลงนะ
อืม
มันไม่ได้ราบรื่นตลอด5ปี7ปีตลอดที่กู้
ครับ
ฉะนั้นการปรับโครงสร้างหนี้กับวิถีชีวิต SME มันอาจจะต้อง ไม่เหมือนกับรายใหญ่อะเอางี้ครับ
อืมอืมนะฮะ
ฉะนั้นถ้าเกิดจะเกณฑ์ของ SME เนี่ยผมคิดว่า ไม่ว่าจะปรับหนี้กี่ครั้งก็ตามถ้าเขายัง ธุรกิจยังอยู่ได้ไปได้
ครับ
ยังจ่ายหนี้ได้
อ่า
ผมคิดว่าน่าให้โอกาสเขา
ครับอืม
ใช่ไหมพี่บ๊วย
ครับ
จะบอกว่าไม่ควรเกิน2ครั้งทั้งกระดานเลยอย่างเงี้ย
โอ้ไม่อย่าไปจำกัดแบบนั้นเลยใช่ไหมมันเหมือนกับว่าไปจำกัดการแก้ปัญหา
ใช่
อ่าฮะ
ใช่
ครับ
และอย่างตอนที่ผมอยู่ที่ SME Bank เนี่ยเราถือว่าเป็นแบงก์รัฐ
อืม
ต้องผ่อนปลน
ครับ
แล้วเรียกว่าจะเป็นเหมือนด่านสุดท้ายแล้ว
อืม
ถ้าหลุดจากตัวนี้ไปก็นอกระบบแล้ว
อืม ใช่ใช่
ลูกหนี้แข็งแรงทั้งหลายเขาไม่มา
เออ
เขามีอำนาจต่อรองเขาไปแบงก์ใหญ่แบงก์พาณิชย์
เออ ครับอืม
แต่ละลูกหนี้ที่ไปอยู่ที่ SME Bank มาใช้บริการอย่างเงี้ย
อืม
ก็คุณภาพมันก็ย่อมเกรดก็ต้องสู้ไม่ได้
คนตัวเล็กสุขภาพพลานามัยยังไม่สมบูรณ์แข็งแรงเท่าไหร่อ่าฮะ
ใช่ มีความเสี่ยงสูงกว่ามีอะไรมากกว่า
ครับ เออ ครับ
อย่างเงี้ยก็จะไปบอกว่าใช้เกณฑ์เดียวกันมันก็ไม่น่าจะได้
เออ
แต่พอไปใช้เกณฑ์เดียวกันมันก็เอ๊ะทำไมไม่ต่างกับแบงก์อื่นเลย
เออใช่
ซึ่งจริงๆวิถีของ SME ต้องเรียน ผ่านทางรายการและผมคิดว่าคนตัวเล็กที่ดูรายการเราอยู่เนี่ย
อืม ครับอืม
น่าจะอยากให้เราพูดให้ผู้กำกับคือแบงก์ชาติฟังว่า
อืม ครับ
วิถีชีวิตคนตัวเล็ก
อืม
โอ้โหไม่มีอะไร เป๊ะ
อืม
<coughs> ไม่มีอะไรเป็นไปตามแผน
ครับ อ่าฮะ
แก้ปัญหาทุกวันแก้ปัญหาทุกเรื่อง
ครับ
ตื่นมา
อืม
ตื่นก่อนนอนที่หลังทำงาน7 วันมีปัญหาตั้งแต่
อืม
7 โมงเช้ายันเที่ยงคืน
ครับ